สวัสดีครับ Water What the Fuck วันนี้เราจะมาทำยาแนวกันนะครับ นี่ครับ เราไปดูกันครับ วิธีการยาแนวที่ถูกต้องของช่างประปา ครับ ตอนนี้เราเข้ามาภายในห้องน้ำนะครับ
มันก็ยาไปแล้วนี่หว่า
ลูกค้าแจ้งว่าให้มายาแนวครับผม โดยการยาแนวเนี่ยต้องทำให้พื้นแห้งก่อนนะครับ แล้วก็เซาะร่องให้เรียบร้อย เอาคราบสกปรกที่กินที่เกิดจากการใช้งานนะครับ เชื้อลงเชื้อราต่างๆนะครับเนี่ยครับ ส่วนนี้ก็เลาะออก เลาะออกทำใหม่ ยังอาจจะดังนะครับ แล้วยาเก็บให้เรียบร้อยทุกส่วนนะครับเนี่ย เรามาดูขั้นตอนการทำงานกันดีกว่าครับ ทำไมต้องเลาะออกด้วยครับ
เราหาโพรง เราหาโพรง
อ๋อ พอเจอโพรงก็จะจะเจอโพรงก็ทำไงต่อครับ
ก็ อุดยาแนว
อันนี้ใช่ไหมที่รั่วลงข้างล่าง
ได้ไปเช็คดูแล้วเมื่อวาน ไม่มีเลยในฝั่งนะ นี่ยาพวกนี้เลย
ก็ลอกของเก่าออกยาใหม่
ฝั่งนี้ไม่รั่วนะดูเมื่อวาน
เสียงเสียงกระเบื้องที่กระเบื้องไม่เต็ม
ฝั่งนี้แหละ
ครับหลังจากที่เราสกัดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดบาดแผล เพื่อเช็คดูโพรงนะครับ ปรากฏว่ามันไม่มีนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะเซาะร่องที่เห็นแล้วก็จะทำยาแนวกันต่อไป ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการทำความสะอาด อาจจะเห็นด้านหลังของช่างชัย ในตำนาน อ่าก็ตอนนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะ เป็นการกรีดกรีดเอาของเก่าเลาะทำความสะอาดเล็กน้อย
ทั้งที่ลูกค้าไม่อยู่ทำไมมีน้ำรั่วเลยวะ
ตอนนี้ก็เป็นวิธีการผสมปูนยาแนวนะครับ ปูนกี่ส่วนครับ
แล้วแต่
ปูนสี่ส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับ
แล้วแต่
แล้วแต่ความข้นความเหนียว เนี่ยครับมันก็จะค่อยๆเหนียวเหมือนปูน ดินสอพองที่เราเล่นกันนะครับเล่นตอนสงกรานต์นะครับแต่ว่าอันนี้จะเหนียวกว่า ผสมให้ได้เหมือนดินสอพองที่เราปะแป้งสาวอะครับ เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึง ใกล้ได้ที่แล้วครับ ทำไมไม่ไปทำความสะอาดร่องมันก่อน
อืม อืมเดี๋ยวดิ
ข้างล่างมันจะเป็นผงๆอยู่นะน้ำมันเข้าไม่ถึง นะข้างล่างเป็นผงๆอยู่ถ้าเราเติมน้ำเยอะกว่านี้นะครับมันจะเหลว มันก็จะแห้งช้า
ค่อยๆเติมไป
ต้องค่อยๆเติมนะแต่ใจร้อน ผมเคยใจร้อนนะกะว่าแม่นที่ไหนได้เหลว เหลวจนต้องหาปูนมาผสมเพิ่ม
เพื่อนต้นบ่นอยู่
ใจร้อนใจร้อนอันนั้นใจร้อน อยากทำทีเดียวอะ เนี่ยกวนเริ่มเนื้อเริ่มเนียนแล้วฮะสักพักก็ไปขึ้นรูปปาดหน้าเค้กได้เลย
มีขนมไหม
ขนมขนมเนี่ยเนื้อเริ่มเนียนแล้วฮะเนี่ยแหละครับได้แล้วครับ เป็นการ เป็นปูนยาแนวที่ได้ละ จะเหลวกว่าปูนยาแนวสำเร็จรูปนะครับอันนี้ แต่ใช้เวลาแห้งก็นานกว่าเหมือนกัน แล้วแต่สะดวกใช้ครับ ที่นี่เขาจะไม่มีสำเร็จรูปฮะเขาบอกว่ามันเปลืองเขาเลยต้องใช้เป็นแบบถุง
ราคาแพง
ราคามันแพงด้วย มีตามมีขายตามร้านไทยวัสดุตามร้านก่อสร้างทั่วไปให้ปูนสำเร็จรูป ไม่ต้องมานั่งผสมให้เสียเวลาอย่างเงี้ยครับ ต่อไปก็จะขูดเปิดบาดแผล ครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดบาดแผลเปิดเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะขั้นตอนยาแล้วครับ เนื่องจากเราไม่มีเกียงติดมาครับ
ไม่มีครับ
มีอะไรที่เรียบๆก็ปาดเอา ได้เหมือนกันใช้พื้นที่ไม่เยอะครับอันนี้ นะครับ อาจจะเปลืองหน่อยแต่ว่าใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็เอาฟองน้ำลูบสักนิดนึง นะครับ
ขโมยมีดทำกับข้าวมางั้นน่ะ
นี่ครับการยาแนวก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จอีกทีดีกว่าครับ ครับตอนนี้ก็ได้ยาแนวเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลือเหลือเก็บงานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บงานให้มันเรียบร้อยรอให้มันหมาดกว่านี้สักนิดนึง เราก็จะทำการเก็บแล้วก็จะสวยงามเหมือนเดิม แล้วก็จะดูว่ารั่วลงข้างล่างหรือเปล่า ขอบคุณนะครับที่รับชม Water What the Fuck อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ